14 ตุลาคมนี้เปิดจอรอดูสาระและความบันเทิงกับรายการพิเศษเพื่อทุกคนในครอบครัว 8 นาฬิกาสัมผัสความลับกับเส้นทางธรรมชาติในกรุงเทพมหานครที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน วันใหม่วาไรตี้ 10 นาฬิกา 5 นาทีสานต่องานของพ่อทำให้เข้าใจถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิตในละครสะพานแสงดาว 11 นาฬิกา 5 นาทีสัตว์ทดลองความหวังในการต่อสู้กับโรคร้ายที่กำลังเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตผู้คนทั่วโลก สารคดีลิงเปลี่ยนโลก 13 นาฬิกาชมเทปบันทึกภาพเสียงอดีตสร้างจินตนาการ การบรรเลงเพลง ดนตรีศรีวิชัย ดนตรีที่นครศรีธรรมราช 15 นาฬิกา 5 นาทีเรียนรู้ดูแลสุขภาพกายและใจด้วยภูมิปัญญาไทยกับกิจกรรม สปาเท้าจากสมุนไพร คนสู้โรค และ 15 นาฬิกา 30 นาทีส่งต่อวัตถุดิบพื้นบ้านสู่การรังสรรค์จาก 2 เชฟกับ 2 เมนูที่แตกต่าง เพื่อยกระดับคุณค่าอาหารใน Cook Culture อย่าพลาดทุกรายการดีทาง ThaiPBS